พร้อมสำหรับเกมการแข่งขันของเรา
และคนแรกของเราน่าจะพร้อมเหมือนกันนะคะอ้าวคุณยิปโซค่ะ
พร้อมพร้อมพร้อม พร้อมพร้อม ต่อไป
วันนี้แบบปัญญาเรนูคุณบินพร้อมไหม
พร้อมครับพร้อมครับผม
ต่อไปน้องกระแตล่ะ
สวัสดีค่ะ
สาวสวยก็พร้อมเหมือนกัน
เมื่อพร้อมก็เชิญมาเลยเพราะเวทีนี้ก็พร้อมเช่นเดียวกันแล้วครับ
เชิญเลยค่ะเชิญเลย นะสนามแข่งเราตรงนี้สนับสนุนโดยโซดาซิงค่ะ
เกมการแข่งขันของเราวันนี้มีคำถาม แต่ฝั่งหนึ่งถาม
ค่ะ
อีกฝั่งหนึ่งก็ตอบมาเท่านั้นเอง
คุณดูมันง่ายไปป่ะ
อย่างนี้ที่ไม่ได้เหนื่อยไม่มีเหงื่อไม่มี
ถามตอบ แต่ต้องถามว่าถามอะไร
ถามอะไร
ถามตอบนี่อาจจะถามเรื่อง
ถามปกติกันนั่นแหละ
จะไปยากอะไรล่ะดูตัวอย่างได้นี่ไงเปิดดูเลย
ง่ายๆสิ
ระวังนี่ไงถามเลย
โอ้
นี่ตัวอย่างคำถามใช่ไหมไม่มีคำตอบใช่ไหมแล้วก็ให้ดูคำตอบสิไม่ยากอะไร
เฮ้ย
ลองถามสิ
วลีฮิตของหนังเรื่องเพื่อนสนิทคือ
คืออะไร
มาบอกอะไรป่านนี้
มาบอกอะไรป่านนี้
ก็ง่ายๆตรงกันอยู่แล้ว
ใช่ ไม่ต้องเล่นแล้วอย่างเงี้ย
ให้เห็นคำถามให้เห็นคำตอบ
ค่ะ
วิธีเล่นก็จับคู่กัน2 2ตัวแถมก็3คนไป
สมมติ แค่นั้น
ขอให้เป็นทุกอาทิตย์แบบนี้
ง่ายๆเลย
สบายๆแบบนี้
แต่กติกามันมีเพิ่ม
ไม่
เดี๋ยว
ตรงนี้แหละ
มีเพิ่มอีกแล้ว
ปีใหม่มาต้องมีความสุข
ค่ะ
จะทำอะไรก็จะมีเสียงเพลงไง มีเสียงเพลงมาปิดหู
เอาแค่ถามมันเฉยๆไปปิดทำไม
ฟังเพลงไปด้วย
ไม่ต้องฟัง
จะได้มีความสุข
อุ้ย
ฟังเพลงสบายๆฟังเพลงสบายๆฟังเพลงไปด้วย
ไฟทำหม้อ
ครับผมฟังเพลงไปสบาย
แตก หัวดังโล
เสียงกลองหรือเสียงแฉไม่รู้แหละ
ๆฟังเพลงไปสบาย
เออเลย
ไฟถามถามไปก็ถามไปไม่รู้จะยินเสียงตัวเองด้วยหรือเปล่าไฟตอบก็ปิดหูฟังเพลงดังๆไม่มั่นใจเราก็เอามือไปช่วยปิดอีก
วาย โอ้ย
คุณก็ตอบมา
จ้ะ
ใครถูกมากกว่ากันก็ชนะไป
แล้วมีกี่ข้อ
ชุดหนึ่งก็10ข้อนี่เอาคนละ5พอนะแล้วก็สลับถามตอบ
โอ้ยแต่ตอบโอ้ตอบด้วย
นั่นแหละ พร้อมนะจับคู่ก่อนนะคู่ของท่านได้เปรียบนะ
คู่สำคัญ
เหลือใครเป็นตัวแถมไปเลยพร้อมไปเลยโดย ขายดี ขายดีโอ้โห
ช่วงนี้มาแรง
ขาขึ้นกลับมาแล้วนี่
ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่เนี่ยขาขึ้นครับ
ขาขึ้น
จำเป็นวันอาทิตย์นี่ครับวันอาทิตย์นี่ขาขึ้น
แต่เนื้อต้องตัว
โอ้โหสันชัยเดย์เลย
ครับผม
นั้นหนึ่งเท่านั้น
งั้นจับจริงแล้วนะจับนะ
แล้ว ยิปโซเจนกระตุก
เฮ้ย
เอาแล้วเอาแล้ว
หนึ่ง เอาไปได้
เรียกหนุ่ม
โอ้โห
เอาอ่ะเดี๋ยวเลือกสองคนได้ไหมอ่ะใครอายุมากกว่า
ง่าย
นี่มากกว่าเลยคุ้มครองได้
ขายของน่าดูขายของน่าดู
เปล่างั้นหนูเอาคนนี้
อ้าว
พี่เท่งเหรอ
เอาเธอไปว่าอายุมากกว่า
คนแก่หูตึงอ่ะพี่แกหูตึง
วาย
มันตึงแค่หู
ก็แต่ เป็นตัวแถมเราเลือกกลับไปอยู่กับใคร
เอางี้ไม่มีใครเลือกไปอยู่ในกระเป๋าคุณปัญญา
งั้นผมเลือกอยู่กับเรนู
นี่เลย
เรนู
สามคนนี้ ใครที่เหลือก็เป็นฝ่ายแบ่งมาเป็นฝ่ายตอบแล้วกัน
ใส่สองหูเลยเหรอ
ใส่สองหูเลยใส่หูแล้วถ้าไม่มั่นใจช่วยเอามือไปอุดได้อีก
เดี๋ยวเรามาดูโจทย์คำถามคำตอบในรอบนี้ที่ถูกต้องกันครับวลีฮิตของหนังเรื่องเพื่อนสนิทคือมาบอกอะไรเอาป่านนี้ My Sassy Girl มีชื่อไทยว่าเยตัวร้ายกับนายเจียมเจียมประโยคเด็ดของคุณปัญญาคือถูกต้องนะครับจาพนมชอบพูดว่าช้างกูอยู่ไหนซานตาคลอสร้องว่าโฮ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 คนระยองชอบพูดลงท้ายว่าฮิท่อนฮุกของเพลงกินตับคือตับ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 เพลงของจ๊ะเทอร์โบร้องว่าคันหูไม่รู้เป็นอะไร ประโยคเด็ดของแดงใบเล่คือเป็นเมียเราต้องอดทนไก่ร้องว่าอะไรกระตากกระตาก
พร้อม
คนระยองชอบพูดลงท้ายว่า ท่อนฮุกของเพลงกินตับคือ
ตับตับตับ
My Sassy Girl มีชื่อว่าชื่อไทยว่า
ช้างกูอยู่ไหน
โอเคนั่งลงนั่งลงไม่ถูกไม่ถูกไม่ถูก
เพลงของจ้าเทอร์โบร้องว่า
ใหญ่ตัวร้ายกับนายเจียมเจียม
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนั่งลงนั่งลง เอาละ
ประโยคเด็ดของคุณปัญญาคือ
เป็นเมียเราต้องอดทน
ดีดีดีชอบชอบ
ไม่ถูก ไม่ถูก
แต่ไม่บอกว่าไม่ถูกเพราะอะไรเนาะ
ไม่บอกไม่บอกมาโทษเสียภาพลักษณ์
มากเลยเสีย
สลับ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 ข้อที่6ครับข้อที่6เปลี่ยนคำถามแล้วยืนขึ้นครับ
ซันตาคลอสร้องว่า
เป็นเมียเราต้องอดทน
ไม่ตีอะไรไม่ถูกไม่ถูกนั่งลงนั่งลง
จาพนมชอบพูดว่า
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
ประโยคเด็ดของ แดงใบเล่
ฮ่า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 
แดงไปแล้วโฮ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 
ข้อที่9
ไก่ ไก่ไก่ร้องว่า
ลงหน่อยอย่าบัง
ถูกต้องแล้วค่ะ
ยังไม่บอกยังไม่บอก
อะไร
วลีฮิตของหนังเพื่อนสนิทคือ
ถามว่าอะไรถามว่าอะไร
วลีฮิตของหนังเพื่อนสนิทคือ
โอ้โหโหโห
ก็เมื่อกี้บอกให้ตะโกนดัง
คอจะแตกเลย
ตกลงตอนแรกที่ถูกนี่ฟลุกนะ
ฟุกมากฟุกมาก
จริงๆเลยนะ
10 ข้อได้ไป
ได้ไป2 ข้อ
2 ข้อ2 ข้อ คู่ต่อไปใครครับ
มาเรา
คู่สามนะคู่สามนะ
เราเลย
มาคู่สาม
ๆใครตีเมื่อกี้
หูด้วย โอ้ปิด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 พร้อมพร้อมนะฮะปิดพร้อมนะฮะพร้อม
ใครหน้าเหมือนปัว ตุ๊กกี้ชิงร้อย
ถูกนะ
ถูกได้ไงอ่ะ
ไม่ถูกได้ไงเนี่ย
ถามว่า
ใครหน้าตาดีที่สุด ไอ้น้องกระชาก
ถามว่าอะไร ถามหูถามว่าอะไร
ใครหน้าตาดีที่สุด
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
ใคร นั่งแมปที่สุด น้องชาชา
ถามว่าอะไร
ใครนั่งแมปที่สุด
ไม่ถูกไม่ถูกไหน ไม่ถูก
แพนด้าในไทยชื่อว่าอะไร
ไม่มี
ถูกตลอดเลยนะ
ข้อที่5นะครับ
ใคร กินตัวเปรี้ยวที่สุด
ตอบเลย
ลิ้นปิง
ไม่ต้องคิด ไม่ต้องคิดเยอะ
คิดก่อน
ถามว่าอะไร
ใครกินตัวเปรี้ยวที่สุด
ใส่หูใส่หูใส่หูข้อที่6
ใครนั่งแมปที่สุด
โอเคนั่งลง
ตักมายุรา
เดี๋ยวถามว่าอะไร
ใครนั่งแมปที่สุด
อันนี้ข้อนี้ข้อ2ของผม ข้อ7เป็นหูเป็นหู
ใครกินตัวเปรี้ยว
ตอบดังๆว่า
ลิ้นปิง
นี่เขายืนยัน
เขาย้ำมากเลยถามว่าอะไร
ใช่
ใครกินตัวเปรี้ยว
เอาเยอะ
เขายืนยันมากเลย
ท่านผู้ชมที่ไปดูหลินปิงอย่าไปอยู่ใกล้นะกลิ่นตัวจะเปรี้ยว ข้อ8แล้วนะครับ
ใครเคยเล่นลิเก และปั่นสามล้อทิพย์
ตุ๊กกี้ชิงร้อยชิงล้าน
ไม่เกี่ยวถามว่าอะไร
ใครเคยเล่นลิเกและปั่นสามล้อถีบ
เออไก่เป็น
ถ้าขายอย่างนี้ปั่นนะประมาณปีครึ่งอะ ปากซอยถึงในซอยปีครึ่ง โอ้โห เขาก็ต้องเลือกอาชีพของเขาอย่างดี
ไอ้ข้อนี้ของผมแล้วก็ข้อต่อไปของพี่เลย
ๆสองข้อสุดท้ายปิดหูถามครับ
แพนด้าในไทยชื่ออะไร
คุณปัญญา
ถูกป่ะ
เปลี่ยนแล้วเหรอ
ถามว่าอะไร
เปลี่ยนชื่อแล้วเหรอ
ถามว่าอะไร
พี่เขียนชื่อแล้วเหรอ
ถามว่าอะไร
แพนด้าในไทยชื่ออะไร
ใครไปดูแพนด้านะเขามีชื่อใหม่แล้ว โอ้กินตัวก็เปรี้ยวด้วย แล้วชื่อไทยว่าปัญญานะไม่ใช่ชื่อหลินปิงหลินปิงนี่มันชื่อตามตั้ง
ใช่
ตอนนี้เป็นปัญญาชื่อไทยปัญญา
จริงเขา
โอ้ยข้อสุดท้าย
ใครหน้าตาดีที่สุด
อ่ะณเดชน์ โอ้โห เพราะอะไรถึงตอบณเดชน์
ต้องมีบ้าง
ไม่รู้ไม่รู้อะไรไม่รู้อะไรสุดๆไม่รู้ผมก็เลยตอบ
โอ้โหณเดชน์เลย
ต้องมีบ้าง
มันมีที่สุด
ใช้ได้ใช้ได้
ถูกกี่ข้อ
ผมเท่าไหร่ครับ
อ้าวถูกไป2ข้อค่ะ
เข้ากันเลย โอ้โห ข้อสุดท้ายนะ สองสาวยิปโปตุ๊กกี้
ตุ๊กกี้ บวกได้ยินเปล่า
โอเคพร้อม ถามว่า
ผู้ชายต้องไปบวชที่ไหน
ยืน
ตอบ
วัด
โอ้โห
เก่งเก่งประเดิม
ไม่ได้ยินนะไม่ได้ยินนะ ข้อที่สองถามว่า
เวลาท้องเสียไปที่ไหน ห้องน้ำ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยส่งสัญญาณกันยังไงเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรารักกันเรารู้เรื่อง
ได้ยังไงเนี่ย
ถูกป่ะ
เอาละโอเคข้อที่สาม
เวลาจะคลอดลูกไปที่ไหน
ไปที่ไหน
โรงพยาบาล
เฮ้ย เฮ้ยข้อต่อไปถามว่า
ค้างคาวอยู่ที่ไหน
ตอบ
ทำ
ตายแล้วชีวิต
ถามว่า
อยากได้ถุงยางชีพไปที่ไหน
โอเคเราสาตีเสียงมาให้ได้ยินอะไรแล้วนะมาดูได้ให้มาดูได้อาจจะตอบว่าอะไร
ช่องสามไง
เฮ้ยเฮ้ย
ถูกไปแล้ว5ข้อถูกไปแล้ว5ข้อ
เลิกแข่งเถอะ
ข้อที่6
หลุมฝังศพอยู่ที่ไหน
ถูก็ได้ดังๆว่า
ตอบ
ท่อระบายน้ำ
รู้ได้ยังไงเนี่ย ได้ยังไงเนี่ย ไม่ถูกไม่ถูกถามว่า
เต่านินจาโผล่มาจากไหน
เอาแล้ว
ตอบว่า
นอกโลก
เต่าผม
นอกโลก
โลกไหน
เป็นโหเป็นโห
เอเลี่ยนอยู่ที่ไหน
เออ
อำเภอ
เอเลี่ยนอยู่อำเภอ อ้าวมาเหลือ2ข้อเป็นโห
เต่านินจาโผล่มาจากไหน
ตอบว่า
ท่อระบายน้ำ
เย้ โอ้โห เนี่ยพูดไปพูดมาก็ยังถูกอีกเปอร์เซ็นต์ถูกเขาได้เยอะ สุดท้ายแล้วมา
นักเรียนจะไปตามหาคุณครูได้ที่
นก
ตอบว่า
อำเภอ
โอ้โหอย่างกับคนละทีมเลย อย่างกับคนละทีมเลย
โอ้โหแต่ว่ามีวิธีการยังไงไม่รู้ ได้ไปเท่าไหร่ครับ
ศึกษานะทีมนี้ได้มากที่สุดได้ไปถึง6
หูเขากลางอ่ะ
หูกลางหูเยอะ
กลางอ่ะ
จังหวะหูพื้นที่หูเยอะกว่าใช่ไหม
หูเขาเหมือนเฮงเกียร์
มีสัมผัสพิเศษฮัลโหลพี่ตุ๊กกี้ฮัลโหล
โอเค
คะแนนในรอบนี้เป็นของคุณยิปซอน1 คะแนนค่ะ